สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้น้องก็ยังอยู่กับน้องต้านะคะ ซึ่ง
ค่ะ
น้องต้าจะพาไปหา เตาลับป่านะคะ แต่อันนี้เม็ดมันจะเล็กนิดเดียวนะคะ
ใช่ค่ะเซโพปรีค่ะ
เสโพปรีนะคะ มันจะมีหลายแบบมากนะคะ ค่ะ ตอนนี้คือ <laughs> ตากล้องเต้นนะคะ
ตากล้อง
<laughs> คือมองอะไรก็ไม่รู้นะคะ อยู่ก็เต้นนะคะ
คือรถยนต์มาค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยว ตามน้องไปเลยค่ะทางนี้เลยนะคะ
โอเค
อันนี้เหมือนผู้ใหญ่บ้านไหมคะ
อุ้ย
อบตอบต
อนาคตอบต
แล้วก็อบต
หยอกหยอก
นี่นะคะอู้แต่คือแบบปีนี้คือหนองเขียวอ่ะคือน้ำเยอะมากนะคะ
ใช่คนเยอะมาก
แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนอ่ะน้ำมันจะแห้งลงไปเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ นี่พออยู่ตรงนี้มันก็เป็นวิวหนองเขียวเหมือนกันนะคะ ก็
โอ้สดชื่นมาก
ตรงนี้เนี่ย จะมองเห็นนู่น ฝั่งนู้นเขาจะปล่อยวัวปล่อยควายนะคะ ให้ออกมากินหญ้าค่ะ ตรงนู้นเขาก็สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
มาแคมป์ได้นะคะที่หมู่บ้านเราคือมีโฮมสเตย์นะคะให้พักค่ะแต่ว่าคือช่วงนี้อ่ะเขางดรับนักท่องเที่ยวนะคะถ้าหลังโควิดนี่พี่ๆคนไหนสนใจที่อยากจะเข้ามานะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะหรือว่าจะติดต่อน้องต้าก็ได้นะคะที่ช่องน้องต้าพาเพลินนะคะ
มีโฮมสเตย์นะคะ ค่ะ
ขายช่องเอกขายของเก่ง
ก็ ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ น้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะ สวยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ พี่อันนี้มีหยาดีคลีด้วยนะปลาเล็กๆอ่ะพี่
อ๋อ มีปลาเล็กด้วยนะคะ
พี่ตาว่ายน้ำไหมพี่มดว่ายน้ำไหมคะ
<laughs> อากาศเย็น <laughs> ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเตาลับป่ากันดีกว่าค่ะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ ถ้าหาเตาลับป่าเสร็จนะคะ น้องก็จะพาทุกคนไปดูสัตว์เลี้ยงของน้องต้านะคะ ซึ่งน่ารักกิโกะอโนเนะมากค่ะ
อุจจาระเขารู้สึกไงบ้าง อ๋อ ที
น่าจะคือเปลี่ยนแล้วเนี่ยอิมรึ
เรานี่แบบกีละ มาจัดมาเจ๊นี่มาจับปะ มาหอตะกี้นะว่าถือว่าไม่นี่ ไปดิไปดิมาหูเลยตะกี้มาหูเลยตะกี้
อันนี้เขาแขวนอะไรอะพี่ เนี่ยเขาแขวนอะไรอะ
จัมโบ้
อาหารปลา
อาหารปลานะคะ อันนี้คือเขาแขวนไว้นะคะบางคนเขา
ถ้าไว้ข้างล่างนี่คือแบบ
ที่นี่เขาสามารถตกปลาได้นะคะทุกคน
นะฮะคิดกูว่าไปเลย
เออตรงนี้ก็มีที่ตรงนู้นน่ะ
เก็บสะพานอ่ะ
ไอ้เนี่ยนั่นบางคนเนี่ย
ไม่บอกเลยต่อไปอ่ะ นี่นะ
ฝั่งนู้นพี่ จะเล่นลูกต่อไปเนี่ย พี่นี่อยากจะบอกพี่ๆนะคะ เกาลัดป่านี่คือมีหลายชนิดเนาะมีหลายแบบ
มีหลายแบบมากนะคะ
อันนี้คือถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ เขาจะเรียกว่าเซโกลค่ะพี่ๆคะ นี่ไงพี่เราลองทุบดูบอ
ใช่ใช่เอามีดมาด้วยนะคะโอ้โห
พร้อมมากโอ้โห
บุขวดนะคะนั้น
หนาม พี่ทุบนี่ดีกว่าเนี่ย
เนี่ยมีอันนี้ก็มีนะ ตั้งสองลูกอ่ะ
ตรงเนี้ยพี่
อันนี้คือจะบอกว่ามันเหมือนงอนะคะทุกคน
ใช่เหรอ
เหมือนงอแต่มันจะหนามมันจะคล้ายๆทุเรียน
ใช่ใช่
จะกรอบอ่ะ
หนามนี่โดนใส่มือแล้วนี่เจ็บมากเลยนะคะ
โอ้
โอ้โหอาช้าช้า
ได้เนื้อมาด้วย อ่ะใช่ มันจะมันๆนะคะ อันนี้ชอบ
อือฮึ
คือ มันมีหนามนะคะ เรียบร้อย ต้องใช้ไม้หรือเปล่าเนี่ยมันหากลัวเนี่ย
มีใช่ต้องใช้ไหมพี่ มันต้องมีที่คีบด้วยนะพี่
นี่ค่ะ
มาลากดดูปะเนี่ย
น่ากดดูมา
เออ
วันนี้จะได้กินไหม อันนี้ไปคั่วนะคะมันจะอร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ รุนแรงมากเลย
พี่มดสู้สู้พี่มดสู้สู้
ไว้ไรสู้ตายสู้
เอ๊ะ
ได้แล้วค่ะ
ตากล้องนี่ไม่หัวเราะกับเราเลยอะ
นี่นะคะ
นี่
นี่คือเตาลับป่านะคะข้างในมันก็จะสีขาวๆอย่างนี้นะคะ เราต้องเอาไปคั่วเนาะ
ใช่คั่วกินก็ได้ค่ะหรือว่า
ใช่ค่ะ
ไม่คั่วก็กินได้นะคะแต่ส่วนตัวน้องต้าคือจะชอบแบบไม่คั่วพี่
เหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
มันดีนะคะ
กินเยอะๆนี่มันจะอะไรนะ มันจะถ่ายอะไรออกมาแล้วน้องสา
อะไรเหรอ
ปูดปูดไง
อ๋อ
อ๋อ ไม่ใช่
อันนี้ลูกอะไรมันสามารถกินได้ไหม
เสร็จดูก่อนพี่มา
โอ้อันนี้ก็
ลองบีบกินพี่
เสาวรสอามินะ
เราต้องกินทุกอย่างนะคะ
นู่นมีด้วยนู่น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 
นะ
ไหน
อันนี้น่ะ
นี่นี่เทีย
อันนี้มันไม่ดี
อันนี้ก็มีนะคะแต่ ทุกคน
พี่ลองบีบดูสิบีบแบบสมัยก่อนเนี่ยพี่
บีบร้อนไหนบีบร้อน
เหรอ โอ
บีบเรื่อง
้
นั่นคอเต่าเนี่ย
ว้าว
อืม
เปรี้ยว ทุกคนเปรี้ยวมากเลยค่ะ
อีพี่
ชิมน้ำตาลต้องชิม
อือหือ
อะไรละฉีละ <laughs> อย่าแก้เมา
สุดยอดค่ะ
<laughs> อย่าแก้เมาคนดอยนะคะ นี่ทุกคน
หมอเยอะๆเลยใช่ไหมมาละ แบบ
อันนี้น้ำมันค่ะ กินอาชี <laughs> ไม่ไหวแล้วค่ะเปรี้ยว ต้องใส่เกลือนะคะแล้วก็ใส่พริกป่นเยอะๆค่ะ ตอนกลางคืนค่อยว่ากัน <laughs> ไปเราไปต่อกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักเตาลับป่านะคะซึ่งมีหลายแบบมากค่ะ
พี่อันนี้ลูกอะไรอ่ะอ๋อ อันนี้อ่ะจริงๆพี่อันเนี้ยเป็นลูกพลับนะคะซึ่งเป็นลูกพลับที่เขายังไม่ตอนต้นมันอ่ะพี่มันจะลูกเป็นแบบนี้มันไม่สามารถที่จะกินได้
มันกินได้เหรอ อ๋อ อ๋อเป็นลูกพลับป่า
ใช่ถ้าเอาไปตอนอีกแบบหนึ่งคือมันก็จะเป็นลูกพลับที่ใช่ลูกพลับที่เรากินทุกวันเนี้ย
อ๋อ มันจะเป็นลูกใหญ่ๆนะคะ อืม
จริงเดินเราเอ๊ะอะไรเกมไหมสัก
หืม
เดินเดินแบบไหน
ไม่เอ๊ะมาเลย
นี่คือที่จริงนี่เตาลับป่าเยอะมากเลยนะคะ
มีคนมาเก็บแล้วก็พี่
มากเลย
นี่ไงพี่ตรงนี้ไง
ทุกคนคะตรงนี้นะก็จะเป็นเตาลักอีกแบบหนึ่งนะคะแต่เป็นเตาลักแบบเล็กนะคะลูกมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
พี่กะเหรี่ยงเรียกว่าเซโพปรี
อันนี้เรียกว่าเสโพปรีนะคะแล้วก็อันนั้นเรียกว่าซิสาเนาะ
ไม่คือ
เซโพ
เจกโล
ปรี
อันนี้ก็คือเป็นเซสาเหมือนกันอะถ้าเป็นเซสามันมีหลายแบบอีกเนี่ยอันนี้คือเซโพป
ยังไงเซพาโดนะ อ๋อ
โอ้
รีอันเมื่อกี้ที่พี่ตีอะก็คือ เซโกล
ถ้ามัน แล้วมันถ้ามันดีไหมแบบเนี้ย
อันนี้อะพี่ อ๋อเซโพปรีเหมือนกันเนาะแล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งอะค่ะที่เรียกว่าเซโลแอค่ะ
อันเนี้ยมันดีไหมโอ้มันโดนกินแล้วนะคะทุกคน
นี่พี่ นี่
มันไม่ดีค่ะ โอ้นี่นะคะ อันเนี้ยกินมันจะแกะเปลือกง่ายกว่าไอตัวใหญ่นะคะ
อีเปสช่วย นี่แกดูนี่ไง
พี่ต้องขึ้นมาฝั่งนี้อ่ะ
จ้ะ
พี่นี่มันตกเยอะมากเลยเนี่ย
นี่นะคะ เช้านี้มาดูนะ
อือฮึ
มันจะมันๆเหมือนกันนะ
ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยพี่ ลูกมันใหญ่มาก
ข้างในสีขาวเหมือนกันนะคะ แต่รสชาติลูกใหญ่มันจะอร่อยกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เอาไปคั่วกินก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็กระเทาะเปลือกง่ายกว่าค่ะ
นี่พี่
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไอ้ห่าอักสูเลย
เหรอ
โอ้กูเลย
โอ้ย
ตากล้องสะดุดไป
สะดุดรัด นี่นะคะ คือมันก็จะเหมือนคล้ายๆอันใหญ่แต่ว่าคือเปลือกมันจะเหมือนกันเนาะแต่อันนี้มันแค่เล็กกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ แต่พี่จริงๆอ่ะเราไม่ต้องเอาอันนี้ออกก็ได้นะ มันจะร่วงให้เรานี่เลย
อันนั้นซูชิเนี่ย
โอ้เรือปูคนละ
จะเหมือนนอก
น้องสาชิมไหมคะ
นี่มีอยู่
ต้นมันใหญ่มากเลยอุ้ยพี่ มันมีผึ้งด้วยอ่ะหรือว่าต่ออ่ะพี่นู่นอ่ะพี่เห็นปะ
ไหน
นู่นอ่ะ
มองไม่เห็นอ่ะ
นู่นอ่ะ
ผึ้งผึ้งทุกคนเห็นรังผึ้งไหมคะ
โอ้ทุกคนเห็นไหมนู่นน่ะรังผึ้งหรือว่าต่ออ่ะดิ
รังผึ้งรังผึ้ง
เหรอ
นี่นะคะทุกคน
นู่นน่ะน้องสาเห็นไหม
เห็นรังผึ้งไหมคะ มันกำลังสร้างรังอยู่นะคะ
นู่นน่ะ
นี่
ปลาแกเสร็จดีไงเนี่ยอันนู้นน่ะ
เห็นไหมคะที่มันย้อยๆลงมาค่ะ
มันดำๆอ่ะ เฉียดเนี่ยบ้านเนาะ
อันนี้คือผึ้งนะคะ
ฝากอันนี้หน่อย
ดีนะไม่กัดใส่หัวพวกเราอ่ะ
ใช่
这听到啥呢？
น้องสายังไม่เห็นนะ
น้องสายยังมองไม่เห็นอีก น้องสา
น้องสายังไม่เห็นอ่ะพี่
นี่
แล้ว
อะไร
เห็นไหม
อ๋อ
กว่าเสร็จดีแค่นี้แหละ
อ๋อเห็นละ
เป็นผึ้งนะคะทุกคน
ช่วยน้องว่าสิ
เล่นอะไรกัน <laughs> ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บเตาลักกันก่อนนะคะ แล้วจะพาไปทำความรู้จักกับสัตว์เลี้ยงน้องต้านั่นเองนะคะ
ไอ้ช้าง
ไอ้ช้างมาถึง
ทุกคนค่ะหลังจากหาเตาลักเสร็จนะคะนึกว่ามีน้องคนเดียวนะคะ ที่ตื่นเต้นกับการเห็นผลไม้ป่า <laughs> โอ้ยไหนเป้จะเล่นเปลือกเปลือก <laughs> จะตกน้ำนะคะ ภาษาน้องเรียกว่าแกวซูโมนะคะ หรือว่าฝรั่งดอยนั่นเองนะคะ โอ้โหเยอะมากไม่มีใครกินนะคะน้องต้าหันหน้ามาหน่อย <laughs> ทำอะไรอ่ะ คือแบบ ตอนเด็กๆนี่คือเวลาเราเห็นต้นผลไม้ป่านี่คือเราจะดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่เป็นดอกสีชมพูอ่ะมันสามารถกินลูกมันได้ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
สลับเลยค่ะ
สลับเปลนะคะ สลับเปลนี่คือมันลูกมันจะสีดำๆเนาะ
กินแล้ว
กินแล้วลิ้นจะดำมากนะคะ นี่นะคะ สามารถกินได้นะคะ ทุกคนใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ดึงอีกดึงอีก
น้องสาวน้องสาว <laughs> สนไม่สนนะคะ คือโดนหนามแล้วค่ะ คือตอนนี้คือหนูก็เห็นของกินเหมือนกันค่ะ
พี่เนี่ยเยอะ
เนี่ย คือ
อะไรอะค่ะ
นี่นะคะ อม <laughs> อมไว้คนละลูกนะ
ฮะโดนแล้ว
คือเราต้องกินนะคะ
นั่นคือ
นี่ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ถือทีน้องบ้านแล้วค่ะ น้องจองลูกนี้ไว้ตั้งนานแล้วนะคะ นี่ <laughs> นี่นะคะ โอ๊ยดูใส่เล็บ
เนี่ย
คืออันนี้นะคะคือแบบตอนเด็กๆชอบกินมากเนาะแล้วก็ชอบกินต้มมันมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ข้างในมันจะสีขาวนะคะ แล้วมันจะมีข้างใน
ด้วยนะคะ
ใช่แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ลูกมันใหญ่ๆมันจะเปรี้ยวๆอ่ะพี่
ใช่ค่ะ มันจะมีหลายหลายแบบมากนะคะ ถ้าเป็นฝรั่งนะคะ ภาษาน้องเรียกว่ากวดสโมนะคะ ใช่ไหมเรียกเหมือนกันไหม
ของน้องอ่ะมากกว่าสโม
มากกว่า
เพิ่มมาข้างหน้า
อ๋อ
มากกว่า
มากกว่าสโมกวดสโม
โอ้ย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 น้องสาวน้องสาวโอ้ย
ค่ะ
รอดเลย
ดีได้เล่นน้ำเนี่ย ค่ะ ทุกคนค่ะอันนี้นะคะ จะเป็น
ยอดคอคอดอค่ะ
ยอดขอดอนะคะ มันจะเอายอดมันเนี่ยสามารถไปต้มจิ้มกับน้ำพริกได้นะคะ ส่วนลูกมันนี่สามารถไปย้อมผ้าได้นะคะแต่ต้องรอให้ลูกมันสีแดงก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็
ย้อมผ้าจะสีออกมาสวยมากเลยนะพี่
สีม่วงกับเขียวใช่ไหมคะผสมกันนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็ความรู้ใหม่นะคะ ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูสัตว์เลี้ยงน้องต้าแล้วนะคะค่ะ เราไปกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้องก็มาถึงที่บ้านน้องต้าแล้วนะคะ แล้วก็น้องจะมาดูสัตว์เลี้ยงน้องต้านะคะ น้องต้าเลี้ยงอะไรไว้นะ
เลี้ยงไว้
มันเป็นด้วงอะไรนะ
ด้วงสาคูค่ะ
มันเป็นด้วงสังคูนะคะ
เดี๋ยวจะให้
ทุกคน ก็ อันนี้คือเลี้ยงไว้ให้เขากินหรือว่าเลี้ยงไว้ยังไงหรอ
น้องต้าลองเลี้ยง กินเองค่ะ นี่จริงๆอ่ะน้องต้า
นี่นะคะด้วงสังคูมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน
อันนี้น้องต้าพ่อแม่พันธุ์เองนะคะ
นี่ เอ้ย
เพิ่งลองเพาะ
อันนี้คือไปจับมาจากไหนอะ
คือตอนแรกอ่ะน้องสั่งในเน็ตใช่ไหม
ปกติมันกินอะไรอ๋อ
คือมันจะกินตองกออ่ะพี่มันจะกินตองกอแล้วก็มัน
อันนี้ตองกอนะคะ ทุกคน
ใช่ค่ะจริงๆเมื่อก่อนน้องต้าก็เลี้ยงเหมือนกันนะคะน้องต้าเอาผสมกับอาหารหมูหรือว่า EM อะไรพวกเนี้ยพี่แต่ว่ารอบเนี้ยน้องต้าเอาแต่
นี่นะคะ
ตองกออย่างเดียวค่ะ
ค่ะ น้องต้าคะ แล้วตัวผู้ตัวเมียนี่เขาสังเกตยังไงคะ
คือตัวผู้มันจะมีไอ้ตรงเนี้ยพี่มันขนออกมาไงตัวผู้อ่ะพี่อันเนี้ยตัวผู้
โอ้ขามันหายไปข้างหนึ่งอะ
เหรอ
ใช่ไหมหรือว่า
ใช่
อ๋อ
มัน
อันนี้ หนวก
อันนี้ ใช่หนวดมันจะมีตรงเนี้ยพี่อันนี้ตัวแม่
อ๋อนี่ตัวแม่นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ เออทำไมตัวผู้ตัวเล็กกว่าตัวแม่
พี่อันนี้ก็ไม่มันอยู่ที่อันนั้นมั้งพี่ ตอนที่เราลงไอ้ด้วงนั้นอะ
โอ้เราก็จะเบะ
ดุกดิกดุกดิกนั่นอะ
เลย
ไหนคนนี้ไง
โอ้ เจอเท่าไหร่นี่นะคะ ทุกคนมันมีเยอะมากเลยค่ะด้วงสาคูนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้อยู่ในช่วงที่กำลังฟักอะค่ะพี่
ทำไมเขาถึง โอ้โหโอ้โหโอ้มันรักแน่นมากเลยนะคะ
<laughs>
ต้องปล่อยมันไปค่ะ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วมันมีแบบลูกมันไหมหรือว่ายังไง
มีพี่แต่ว่าอันนี้อยู่ในช่วงที่เราฟักนะคะเพราะว่าฟักเนี่ยเราต้องฟัก14 วันก่อนนะพี่มันแล้วมันถึงจะออกลูกเงี้ย
14 วันนะคะ ทุกคน
ใช่ แต่อันนี้เราลองดูนะอันนี้ยังเวลาเราลงใช่ไหมเราต้องลง14
เนี่ยตัวแม่ไม่
วันอะแต่อันเนี้ยของน้องต้านะยังลงไม่ถึง14 วันแต่เราลองมาดูก่อนเนาะว่ามันจะมีลูกมันออกมาหรือยังเนาะ
โอเคค่ะ
เวลามันฟักไข่อะไรเงี้ย นี่ไงต้องคุยอะพี่
อ๋อ ต้องคุยเหรอ
ต้องค่อยๆนะพี่
อันนี้คือมัน
นี่ไงพี่นี่ไงนี่ไง
อ๋อ อันนี้คือลูกมันนะคะ ทุกคน ยังเล็กอยู่นะคะ อันนี้จะเอาไปฟักที่ไหนอีกไหม หรือว่าไว้นี่ก่อน
ไว้นี่ก่อนเลยพี่14 วันแล้วก็เราเอาตัวแม่ออกเนี่ย
อ๋อลูกมัน น่ารักมากเลยอ่ะ อ๋อ นี่คือตัวเล็กนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันจะมีอันเนี้ยที่น้องต้าเพาะฟักตัวแม่ไว้อะพี่ อันเนี้ยเพิ่งทดลองพี่ อันนี้เอาไว้ซ้อนกันได้ไม่เป็นไร
อันนี้ตัวแม่ไหมเหรอ
นี่ ใช่ อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ตองก๊อนะคะเนี่ย
ตอกอมันจะคล้ายๆกาบมะพร้าวนะคะแต่อันนี้มันเป็นกากตอกอนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใบตองกอค่ะ
เพราะว่าน้องต้าก็ใช้วัตถุดิบหรือว่า ทรัพยากรที่มีอยู่แถวบ้านก็เอามาใช้ค่ะ
ใบตองกอผสมมะพร้าวป่ะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่มีใบไผ่
<laughs>
มะพร้าวด้วยพี่
ใช่ผสมกันนะคะ
นี่ไง ต้องค่อยๆอะพี่
ไหน
มันจะมีตัวที่น้องเพิ่งฟัก เมื่อวานนะพี่
เหรอแล้วทำไมมันขยายเร็วไหม
20ประมาณ21 วันอะพี่ นี่ไงมันจะเป็นแบบเนี้ย เราต้องค่อยๆอะพี่
อ๋อ
นี่ไงมันจะฟักแบบนี้ก่อนเนี่ย
อ๋อมันจะกลายเป็นม้วนตัวเหมือนตัวไหมนะคะ แบบนี้นะคะ
นี่ไงพี่ตัวที่น้องเพิ่งเอาลงอ่ะมันจะดุกดิกดุกดิกเงี้ย
อ๋อมันจะดุกดิกดุกดิกอย่างนี้นะคะแล้วก็มันก็จะม้วนตัวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วมันก็จะ
นี่ไงพี่ใหญ่มากอันนี้ที่น้องต้าเลี้ยงไว้นะคะ
ออกตัว
ใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย
โอ้ โอ้ นี่ <laughs> จะกระเดียม <laughs> อันนี้มันก็จะม้วนตัวแล้วนะคะแต่อันนี้คือยังไม่ม้วนใช่ไหม
โอ้ ใช่
แต่ตัวมันใหญ่มากเลยเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ที่เราเห็นว่าฟักไข่นี่นะคะตัวมันเล็กมากอะ
ใช่ใช่พี่
แล้วมันก็จะขยายตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะแล้วมากินอะไรเป็นอาหารนะ
พี่น้องก็ใส่ตองโกนแหละ
อืม
ก็อย่างที่บอกแหละพี่ครั้งก่อนนี้คือน้องเอาตองกออะผสมกับอาหารด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ EM แต่รอบนี้คือน้องเอาใส่แต่ตองกอเพราะว่าที่บ้านน้องต้านะคะก็สังเกตได้ว่าด้วงสาคูเนี่ยมันจะชอบกินไอ้หน่อไม้ใช่ไหมพี่แล้วก็ตองกอน้องก็เลยลองใส่แค่ตองกออย่างเดียวนะคะ
ดูนะคะทุกคนมันขยายแบบ เรียกว่าเหมือนรถไฟเลยอะเดี๋ยว
โอ้โห
<laughs> ดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ
ดุกดิกดุกดิก
ดุกดิกดุกดิก
อันนี้พี่แพงมากเลยนะ
เหรอ
ใช่
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
คือบางที่อ่ะเหมือนเขาขาย
ดู มันเล็กใช่ปะทุกคนดูค่ะรู้ว่ามีความสุขกับการเลี้ยงสัตว์
บางที่นี่เขาขายเป็นตัวนะพี่ตัวละ2 บาทก็มี3 บาทก็มีเงี้ยถ้าขายเป็นโลก็โลละ300อย่างเงี้ย
โอ้แพงเนี่ย
ใช่เลี้ยงไม่ยาก
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคือเรา ดูสัตว์เลี้ยงน้องต้าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาดูผักที่น้องต้าปลูกค่ะซึ่งเป็นผักที่เอามาจากป่าใช่ไหมน้องต้า
ใช่ค่ะ
นี่นะคะต้นนี้นะคะมันจะคล้ายๆหอบวอนะคะหอบวอภาษากะเหรี่ยง ก็เรียกหอบวอ
<laughs>
<laughs> ภาษาไทยเรียกว่าผักอีลึงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออันเนี้ยมันไม่ใช่หอบวอนะคะน้องต้าบอกว่าไปเอาจากป่านะคะ
อีหลืน ใช่ค่ะ
สามารถแกงใส่ปลาใส่หมูพวกนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะช่วยดับคาว
กลิ่นมันจะ ใช่ค่ะกลิ่นมันจะเหมือน อันนั้นอะใบกำก้อขาวนะคะหรือว่าใบแมงลักนั่นเองนะคะกลิ่นนี่ใช่เลยค่ะทุกคน
ใบใหญ่มากเลยอะพี่
ใบใหญ่มากนะคะแต่
ใน
ยอดมันนี่จะคล้ายๆแบบไผ่อีลึงนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือไปเก็บมาได้ไง
อันนี้ พี่ในป่ามีเยอะเลย แล้วก็เลยเก็บมาปลูกที่บ้านน่ะ
เก็บมาปลูกที่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่สูงอะค่ะ ปลูกอะไรก็ขึ้นนะคะ
อุ้ยดูดิน่ารักมากเลยพี่หนอนนะพี่กลัวไหม
โอ้ยทุกคน อันนี้มันฟักไข่ด้วยนะคะ หนอนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ก็ให้อยู่ไปตามธรรมชาตินะคะ แล้วอันนั้นปลูกอะไรอะ พ่ออะไรไป
พี่น้องช้ำควบแน่นอะ
คะ
ช้ำควบแน่น
คนแรก
น้องก็ ว่างๆอะพี่น้องก็หากิจกรรมมาทำเล่นอันนี้ก็ควบแน่นไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
ผักกรูดเลย <laughs> มะกรูดอะพี่
<laughs> อ๋อ เออ น้องต้าก็ทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ตอนอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไปไหนไม่ได้นะคะสถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
น้องต้าก็เลยอยู่ที่นี่ก่อนเนาะ อยู่ที่บ้านกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็หาอะไรทำเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ น้องต้าไม่ได้ทำแค่นี้นะคะ รอบๆนี่ก็คือเป็นสวนผักน้องต้าหมดเลยนะคะ
ใช่
ใช่ ปลูกทุกอย่างค่ะ
น้องต้าก็ปลูกแตงกวาหรือว่าปลูกถั่วแดงด้วยค่ะมีการเลี้ยงจิ้งหรีดด้วยนะคะพี่คะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปลูกฟักทองด้วยนะคะ นี่ฟักทองลูกใหญ่มากตรงนี้
ใช่อันนี้พี่ฟักทองนี่
มันเหนียวมากอะ เหนียวไหม
ใช่พี่ฟักทองนี่ ไม่ใช่แค่ประเทศเดียวกันหรอ ไม่ใช่นะเออคือจะบอกว่าฟักทองเนี่ยพี่ต้นนี้นะเราไม่ได้ปลูกนะพี่เหมือนแบบเวลาเรากินเสร็จเราเอามาทิ้งอะไรพวกนั้นอะเม็ดมันก็ตกลงมาใช่ไหมแล้วมันก็ขึ้นมาเองเนี่ย
อ๋อ ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ เห็นลูกฟักทองไหมคะ ใหญ่มากค่ะ อันนี้คือมาค้ำฟักทองไว้ใช่ไหมเพื่อที่มันจะได้ไม่ตกที่พื้นนะคะ
ใช่ค่ะพี่เพราะว่า
ถ้าตกที่พื้นมันลูกมันก็จะเน่านะคะ
ใช่นี่ก็มีหลายลูกเลยนะพี่เยอะมากเลยเนาะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่เพื่อมีที่เนาะ
เออลูกนั้นน่ะสุกแล้วค่ะ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องว่าน้องต้องขอขอบคุณน้องต้านะคะ
ค่ะ
ที่พามาเที่ยวบ้านแล้วก็เที่ยวสวนนะคะ วันนี้น้องต้องกลับบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ
พอดีว่ามีธุระนะคะ <laughs> ต้องกลับแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่แบบให้มาพักด้วยแล้วก็
ค่ะ
หลายๆอย่างเลยค่ะ <laughs> รู้สึกมีความสุขมากนะคะ
ค่ะ
ต้องมาอีกแน่นอนค่ะ
ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องต้าด้วยนะคะ แล้วก็ของน้องด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นลิงก์ช่องน้องต้าให้นะคะ
ค่ะ
น้องต้าพาเพลินนั่นเองนะคะ แล้วก็พาฮาด้วยค่ะ
<laughs> เออ
<laughs> ค่ะ แล้วก็คนที่ถือกล้องนะคะ ก็คือน้องสานะคะ ขอบคุณนะคะ น้องสาที่มาช่วยถือกล้องนะคะ แม้จะออก ด้วยสัก
ไม่ค่อยเยอะอะเนาะเออ <laughs>
ไม่กี่นาที <laughs> แต่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย